กราบทักทายสบายดีพี่ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวโตด Channel พี่น้องเนาะ วันนี้ก็ผมมีหยังมากมายพี่น้องเนาะมา เล่นพี่น้องมาเล่นบ้านอาหลังฝั่งลาว อ่ะอาหลังฝั่งลาวเพิ่นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ได้เดี๋ยวนี้งานการเฮา ไปไทยเลยบ่มื้อได้ไปนะ
บู้กัน
บ่ฮู้คือกันพี่น้อง
อ้ายเพิ่นยังบ่ได้บอกพี่น้องเอ้ย
ไอ้เพิ่นยังบ่ได้บอกบ่
อืม
คือว่าประมาณ2-3มื้อเลยเนาะ ก็ว่าประมาณนี้แหละพอยังสิไปผ่าตัดตาอ้วนนี่ได้มื้ออื่น มื้ออื่นว่าจะไปผ่าตัดอันนั้นแหละไปสั่งก็ร้านนั่นแหละ โอ้พ่อเพิ่นพี่น้อง พ่อเพิ่นพี่น้องเอาพ่อทักทาย FC นะพ่อ เฮ็ดหยังกินเด้วะ
ไปดีพี่น้องโอ้ยเฮ็ดอัน เนื้อแพะว่านี่แหละว่าพามันไปเอา
โอ
รถ้ ปีนนะ
รถปีนบ่
รถปีน
ก็ว่าเอาเป็นโตบ่ไปแบ่งกันอยู่บ่
ก็ไปแบ่งกันบ่
ก็แบ่งเป็นพูดเนาะ รถปีนเลยพี่น้องเอ้ยแถววงเวียนเขตเซโน
ก็เขา ซื้อๆเลยปันพูดกันแบ่งกัน มัน เนื้อแพะ
โต โลเท่าใดก็เป็นโตละพันเนาะบ้านนี่เห็นเขาว่าเนาะ
จังว่าบอกว่าจักมัน
โอ้บ่
จนเขา
ไปเนื้อแพะกินพี่น้องยามเช้าเนาะ อ๋อเป็นเชฟลงมือเองเลยพี่น้อง ก็ตอนเอามาใหม่ๆเหม็นกุยนะพ่อเนาะเหม็นกุย
มัน กลัวบ่เป็น กลัวเป็นเขาเผามันจะมันไหม้อันนี้ล้อมจะมาขูด มันคนมันติดอันนี้เขาคนเขา คนเขาติดมัน
คนอยากติดเนาะ
กิน คนติดซี่เลยติดกินเลย
ว่าอยู่
โอเคโอเค
ใส่ผักหอมลงไปพี่น้อง
คั่วซะก่อนแล้วนะ มันสิ้นบ่สดก็ต้องคั่วก่อนให้มันสุกก่อนพี่น้อง สิ้นบ่สด แต่แรงวัน
อยากกินเลยพี่น้องเลย
เฮ็ดลาบสุกเอา
มาทักทายสบายดีพี่ FC คน
สวัสดีพี่น้องกินข้าวกันแล้วเอา
เอาสบายดีกินข้าวกินน้ำมา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มา
มาเพลง
เอา
แบ่นั่นแหละแบ่รถปีนว่านนี่แหละ
ใส่รถปีนเนาะ
มาคืนเนี่ยบ่ได้กินเฮา ดึกแล้วบ่กินแล้ว
ชิมน้ำเพิ่นพี่น้องเลย ฝีมือพอเพิ่น
บ่สิไข่ไปไข่อันนี้
ผมมีแต่หมักมาละ
เออ มึงจะมาละ
แต่ตลาดอะนะที่นี่อยู่ตลาดแรง
บ่มี
ตลาดแรงช่วง3 โมง 2 โมงประมาณนี้
มากูกำลังปลูกฮะกูบ่โลดปีนั้นกูจะกินซื่อ ปลูกแล้วใครก็บ่กินมากมาละเวียดนามนั่นตัวสำคัญแคเนี่ย
เราอยู่เฮือนหลังน้อยพุ่นเนาะ จักสิจักปีเลย10 ปลายปีบ่
ลองมาละ
ผมบ่เคยกินเนาะ
เรื่อยมีหมากสไลด์
นั่นล่ะ
มีแต่อีแม่กินแต่กี้กะ
หักแตกออก มาก็แตก มันปรุงบ่
อืม
แกจางไว้ตัวหลุด
กินได้บ่นี่
นั่นบ่
ปิ้งกินบ่ได้เลย
ปิ้งอะไร
อืมกุย
โอ้ปิ้งมันออกคุยได้มันออก
อืม
แบ่ทั่วไปที่เนาะบ่เนาะที่เห็นเหมือนแบ่พันธุ์บ่ แบ่แบบกลุ่ม
ไปลงไปแล้ว
เราซื้อเป็นโตแท้ๆเลย แพงนะมัน3,000เลย
แม่เขาเก็บเสื้อเสื้อหุ่นมันลักแปะละเก่า ผมเต็มรถ ไปขายไปเวียด แล้ว อันนี้ใส่มันคมเนี่ย ซื้อมากมาละมันกินบ่มี
นกของมาหาตะวัน อืม อืม แปลงน้ำอีกยังบ่ได้มาเล่นไง
เป็นยังไง
เป็นน้ำยางอยู่
ขึ้น
น้ำมาขึ้น
คิว ก็บ่สร้าง
จักปี
ซื้ออยู่หมดจะ2,000 บาทเอาว่า2,000 บาทไปซื้อ
โอ้ยนะ
หน่วยใหม่
ก็มาเอาเก็บมันเอาติดต่อเขาก็เปิดรับปัญหาต่อเอามันเก็บ
บ่ได้เราเปิดวางมาแล้วมันจะได้ดนเลยตั้งแต่เฮาน้อยๆบ่
หวาเลยสองหน่วยนะครับมันเปลี่ยนหลายเธอเลย
บ่หม้อน้ำอะมันบ่หมดจักเทื่อบ่
บนดอกน้ำ
ตั้งแต่เฮาน้อยๆบ่ได้อยู่
หมูน้ำ
หมดบ่10 ปลายปีแล้วอยู่เนาะ
เอามันเป็นน้ำใด
เป็นจังไดบ่
สร้างสร้าง
มาเอาไว้เนี่ย
แม่นบ่แม่นขี้ดินเข้าไปตันแน่นะมันบ่
ล่างไม่หมดอ่ะ เปลี่ยนหมดอ่ะเอาน้ำมันดูอีกกระโหลกเลย
กะโหลกมันน่ะ
เอามาหมดอ่ะไม่หมด
เอาบ่ได้
มันหมด2,000ละ
เอาเป็นน้ำๆได้เลยนะ เพราะว่าเปลี่ยนใหม่บ่ได้ก็เป็นน้ำๆหมดแล้ว น้ำบ่ขึ้น
เขาว่าพัน
บ่มันเบิดบ่
นอกจาก
บ่เบิดติเขตเนาะ
เอา
พัน 2,000 นะเขาไปซื้อหน่วยใหม่เลย
มันเป็นทรายได้หมอ
<laughs> หืม
หน่วยใหม่จะพัน
2,000 ปลาย
เทินเสียเสียคือว่าแล้วจะได้คืน นะยายผมมา
ปลากินไม่ได้แล้วนะ ปลาก็คือว่า
ตามมา
ฮะยาย
เฮ้ยมาเหี่ยนะ
ทุกคน
กินได้บ่ปิ้งแก
ผู้ใด
กินได้บ่ปิ้งกันประเภทปิ้ง
อร่อย
กินได้เขากินมันโต โตกินเท่านี้พุ่น <laughs> ข้าวกิน ยังไงก็อีก
ที่นี่เรียกว่าหมอภาพเพิ่นไป บ้านไอ้อ้นเลยพี่น้องไอ้อ้นเพิ่นโทรมาหาเนี่ยเมื่อกี้นี้เลยคิดปะเพิ่นก่อนครับผม
ไปหาไปกินกันแล้วเนาะ
เพิ่น
ครับแม่พี่น้อง เศร้าเลยก็ยุบไปสองสามคำ
ซื้อเป็นโตครับ
ตัวนี้ก็ขายนะ
ละพันบาท
โอ้มาเอาเลยนะ ว่าดิ
มาขายเป็นพูดวางขายในตลาดได้นะ
ว่ามันทำนะว่าเนี่ย รถมันจะลอยตาย
บนเรือเลย
จะลอยทั้งหมดนะมันตายนะ
จาก
กูมีว่าลอยไปจุนี่ว่าเอา70เบิด
บ้าดิ หลายนะ
มีลอยไปหมดเลย
ขายลอย200-300บ่
แม่ จูนพูนมันจนพูนแหละ ระดับนั้นน่ะระดับ200พุ่นคูน่ะ
แบ่สามสั้นสามสั้น
ว่ามันตายมันกินหญ้าอยู่ เจนมันกินหญ้า
สั้นหนึ่งบ่ต่ำกว่า700หรือ800นั่นน่ะโดนภาพ
เห็นเขาถ่ายลงเฟซอยู่ได้ ตายเมื่อ
มัน2,000แบ่ว่าคือว่า
แบ่งเบิด2,000
ปลาว่ายัง2,000
ประมาณพันกว่าบ่
เบิดในรถอะไร
หลุดช้างชีวิตคนง่ายปานนั้น
ปลาจะสั้นหนึ่งมีแหละ
มันมีสามสั้น
สามสั้นสั้นสั้นหนึ่งแม่นเลย สั้นหนึ่งน่ะ กว่าแล้ว ได้จะไม่ได้จังเดียวมันจะ200-300เนาะอยู่
เบิ่งก็วังฝุ่น อยู่เต็มทางเต็ม บางคนกินรถกับ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลา PPFC ไปก่อนเด้อพี่น้อง ได้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ PPFC ทุกคนเนาะ เพื่อภาพที่บ่เหมาะสมพี่น้อง คำพูดที่บ่เหมาะสมเนาะ อ่ะลาไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้อง